สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมเรื่องราวของการจัดการเรียนการสอนด้วยการบูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นกับหลักสูตรสถานศึกษา เป็นห้องเรียนรวมรายวิชาของโรงเรียนคลองลานพัฒนาจินดาศักดิ์สังกัดสพม.กำแพงเพชรคุณครูที่นี่นะคะมีการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติของท้องถิ่นกับหลากหลายวิชา ไม่ว่าจะเป็นรายวิชาภาษาอังกฤษ วิชาภูมิศาสตร์ วิชาชีววิทยา วิชาคณิตศาสตร์ในเรื่องของเซต และก็รายวิชาการงานอาชีพศิลปะ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้กับแหล่งเรียนรู้ใกล้โรงเรียนกับอุทยานแห่งชาติคลองลาน ได้ศึกษาเรื่องราวของธรรมชาติที่สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน Literacy เกิดนะคะ และเกิดการเรียนรู้ต่อยอดจากการจัดการเรียนรู้ นักเรียนสามารถสะท้อนผลได้ว่าเรียนรู้ตามรายวิชาต่างๆ แล้วยังสามารถทำให้เราได้เห็นห้องเรียนธรรมชาติที่เกิดขึ้นจริง แล้วเด็กนะคะจะได้เข้าสู่กระบวนการ Active Learning มีการกระตุ้นด้วยคำถาม เพราะสิ่งที่เขาเห็นสัมผัสจริงจากห้องเรียนธรรมชาติ ผู้เรียนสามารถที่จะเรียนรู้ได้จากสภาพจริง เป็นแหล่งที่รวมความรู้ศาสตร์ต่างๆ มากมาย แล้วก็ผู้เรียนนะคะได้เห็นได้สัมผัสเสร็จจะลงสู่ทัศนคติที่ดี แล้วก็เป็นเจ้าของของสภาพแวดล้อม เกิดความรักท้องถิ่น และตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นๆ ความรู้ตรงจากนี้จากเจ้าหน้าที่อุทยาน เป็นการเรียนรู้จากการปฏิบัติที่ก่อให้เกิดทักษะ และสามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพในอนาคตได้ นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุขภายใต้ Active Learning และมีการเรียนรู้นอกห้องเรียน ได้รับความรู้เป็นแหล่งเรียนรู้ห้องเรียนรวมรายวิชา นอกเหนือจากการเรียนในชั้นเรียนอีกด้วย เด็กๆได้มีปฏิสัมพันธ์กับปราชญ์ที่รู้จริงที่อุทยาน เด็กๆจะมีความสุขกับการเรียนรู้กันอย่างไร ไปติดตามรับชมกันค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติคลองลานแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปด้านใน เราก็ต้องไปซื้อบัตรค่าบริการก่อนนะครับ ตามมาเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ This is ticket for charge ในขณะนี้นะครับ เราได้ตั๋วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเรามาดูกันครับว่าอัตราค่าบริการมีเท่าไหร่กันบ้างนะครับสำหรับคนไทย for Thai people ผู้ใหญ่ 40 บาท และสำหรับเด็กอายุที่ 3-14 ปี 20 บาท Child for 3 to 14 years 20 บาท For foreigners สำหรับชาวต่างชาตินะครับ Adult 200 บาท ผู้ใหญ่ 200 บาท Child under 14 100 บาท เด็กที่อายุต่ำกว่า 14 ปี 100 บาท No entrance free for children under 3 years and adult over 60 years และสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 3 ปี และผู้ใหญ่ที่มีอายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไป สามารถเข้าใช้บริการอุทยานแห่งชาติคลองลานฟรีครับ
อุ้ยพวกนายดูสินั่นคืออะไรอะไปดูไหมไป สวัสดีครับคุณเจ้าหน้าที่คือพวกผมอยากรู้ว่าแผนที่ที่อยู่ตรงหน้าพวกผมเนี่ยมันเป็นแผนที่อะไรเหรอครับ
สวัสดีครับ อ๋อ อันนี้คือแบบจำลองลักษณะภูมิศาสตร์ลักษณะภูมิประเทศนะของอุทยานแห่งชาติคลองลาน ก็จะเห็นเส้นสีส้มๆนี้คือเส้นแบ่งเขตอุทยานแห่งชาติคลองลานพื้นที่ประมาณ 300 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 187,500 ไร่ก็ทำให้เราเห็นเนี่ยเส้นชัดๆนี่คือเส้น contour ทำให้เราเห็นในลุ่มน้ำต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงยอดเขาต่างๆด้วย
ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกคลองลานนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจระบบนิเวศภายในป่ากันดีกว่านะครับ ไปกัน หลังจากที่เราได้เดินสำรวจเส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกคลองลานนะครับ พบว่ามีสัตว์หลายชนิดที่มีลักษณะหน้าตาที่แปลกประหลาด และก็พืชหลายสายพันธุ์ที่เราไม่เคยเห็นในสิ่งแวดล้อมภายนอกนะครับ
แต่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าในป่านั้นจะมีสัตว์ป่าชนิดไหนอาศัยอยู่อีกบ้างล่ะ
ถ้าพวกนายอยากรู้ เดี๋ยวเราจะไปที่บ้านเสือกัน ไปกัน
ไป
ไป นี่ไง ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเสือกันแล้วนะครับ ภายในบ้านเสือก็จะมีการจัดแสดงภาพแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่าในเขตอุทยานแห่งชาติคลองลาน เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลยนะครับ ตามมากันเพื่อนๆ
Go.
ก็ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ข้างในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้พี่วิทยากรอธิบายให้เราฟังว่าด้านในเนี่ยมีการจัดนิทรรศการยังไงบ้าง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็จริงๆที่นี่คือเป็นศูนย์ รวบรวมข้อมูล Smart Patrol นะก็คือข้อมูลที่เขา ไป ติดตั้งกล้องดักถ่ายแล้วก็ข้อมูลการลาดตระเวนนะเราก็จะมารวบรวมไว้ที่นี่เป็นการเจ้าหน้าที่เราก็จะเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งภาพถ่ายจากกล้องดักถ่ายด้วยแล้วก็ข้อมูลการลาดตระเวนของเจ้าหน้าที่ด้วย ซึ่งในนี้ก็จะมีนิทรรศการเนาะ อันนี้ก็เป็นนิทรรศการที่ บอกให้เรารู้ถึงโครงการฟื้นฟูประชากรเสือโคร่ง และสัตว์ป่าในผืนป่าตะวันตกตอนบนนะครับก็ งานด้านต่างๆกลยุทธ์ต่างๆที่เราทำก็มี4ด้านด้วยกันนะส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นภาพสัตว์ป่าที่ได้จากกล้องดักถ่าย ซึ่งก็จะมี QR code เราสามารถใช้โทรศัพท์เนี่ยสแกน QR code แล้วเราก็จะเห็นภาพเป็นภาพวิดีโอเป็นภาพเคลื่อนไหวนะที่ได้จากกล้องดักถ่าย อยากจะดูสัตว์ชนิดไหนซึ่งก็มี สัตว์ที่ค่อนข้างจะชุกชุมในผืนป่าอุทยานแห่งชาติคลองลาน กล้องดักถ่ายเนี่ยเวลาเราไปติดตั้งในป่าเราจะติดตั้งจุดละ2ตัว ต้องติด2ตัวคนละฝั่งกันกล้องจะทำงาน2อย่างกล้องตัวหนึ่งจะทำงานโดยการถ่ายภาพนิ่ง อีกกล้องอีกตัวก็จะทำงานโดยการถ่ายภาพเคลื่อนไหวภาพวิดีโอ ซึ่งการถ่ายโดยการใช้วิดีโอเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าพฤติกรรมเป็นไง โดยเฉพาะเสือโคร่งมันจะมีลายที่ไม่เหมือนกันเสือโคร่งแต่ละตัวมีลายไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องใช้กล้องถึง2ตัวเพื่อให้เห็นลายของเสือแต่ละตัวเราจะได้มาแยกได้ว่าไอ้ตัวนี้มันชื่ออะไรตัวนี้มีชื่อหรือยังหรือว่ามันมาจากที่ไหนครับ
จุดตรงนี้นะจะเป็นจุดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชนเผ่าชาวไทยภูเขาจังหวัดกำแพงเพชร โดยศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดกำแพงเพชร โดยร่วมกับอุทยานแห่งชาติคลองลาน โดยการนำผลิตภัณฑ์ของชนเผ่าชาติพันธุ์ของม้งและก็ปากกายอค่ะ เข้ามาในจำหน่ายที่นี่ค่ะ เชิญไปชมกันเลยค่ะ
ชุดที่หนูใส่แล้วก็ชุดที่เพื่อนใส่นะคะ จะเป็นการปักด้วยมือของชนเผ่าม้งค่ะ ชุดนี้จะเป็นการใช้ ลวดลายของศิลปะเข้ามาช่วยค่ะ เป็นการใช้เส้นตรงเส้นหยักหรือเส้นโค้งค่ะ เพื่อให้มันเข้ากับยุคทันสมัยค่ะ ชุดที่เพื่อนใส่สองชุดนี้นะคะ จะเป็นชุดของชาติพันธุ์ปากายอค่ะ จะเป็นการนำเครื่องทอผ้าด้วยมือขึ้นมาทำค่ะ จะมีลักษณะโดดเด่นแล้วก็เป็นลักษณะดั้งเดิมค่ะ จะมีลักษณะที่เป็นลวดลายดอกไม้แล้วก็ลวดลายเส้นตรงค่ะ นอกจากชุดที่เพื่อนๆใส่นะคะ จะมีชุดแบบดั้งเดิม แล้วก็ชุดแบบทันสมัยมาจำหน่ายที่นี่เพื่อจะได้ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชมแล้วก็เลือกซื้อได้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ของพวกเรา เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถมาเรียนรู้กับพวกเราได้นะครับ สามารถติดต่อผ่านทางช่องทางนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ